สวัสดีครับวันนี้มาสอนท่า Dash Vault นะครับผมซึ่งท่า Dash Vault ก็เป็นท่าที่ถือว่าเป็นท่าที่ทำให้การเล่นปากัวร์ของเรานั้น flow มากขึ้นก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าท่า Dash Vault ทำกันยังไง วิธีการทำท่า Dash Vault นะผมก็อย่างที่เห็นไปคือการที่เรากระโดดข้ามโต๊ะแล้วก็เอามือสองข้างช่วยผลักตัวข้ามโต๊ะไปนะครับผม ก็ซึ่งท่า Dash Vault เนี่ยจริงๆเป็นท่าที่ทำไม่ยากเลย แต่ว่าต้องใช้ความกล้านิดหนึ่งเพราะว่าคนที่ฝึกใหม่ๆหลายคนก็จะกลัวหรือว่าไม่มั่นใจว่าเราจะโดดข้ามโต๊ะหรือเปล่า ขาเราจะเกี่ยวขอบโต๊ะหรือว่าขอบสิ่งกีดขวางไหมนี่ก็เป็นอย่างหนึ่งที่ทำให้คนส่วนใหญ่ไม่กล้าทำท่า Dash Vault กันนะผมก็เราต้องเริ่มจากการเอาชนะความกลัวตรงนี้ให้ได้ก่อน ซึ่งวิธีการฝึกทำท่า Dash Vault นะผมก็จะเริ่มฝึกโดยการกระโดดขึ้นโต๊ะก่อน ก็จะโดดขึ้นทีเดียว2ขาเลยก็ได้หรือว่าทีละขาก่อนก็ได้ อันนี้เดี๋ยวผมจะทำให้ดู2แบบเลย สมมุติถ้าเกิดจะกระโดดขึ้นขาเดียวก่อน ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ปึ๊บเอาหนึ่งขาขึ้นมาก่อนแล้วก็เอาขาข้างตามมา ก็ลองเอามือช่วยดันตัวลงพร้อมกับถีบขาไปข้างหน้า จะถีบไปทีละข้างหรือสองข้างก็ได้ ถ้าไปทีละข้างก็จะแบบนี้นะครับ <laughs> แล้วก็ผลักตัว แล้วก็อีกแบบก็คือกระโดดขึ้นทีเดียวสองขาเลย ก็คือเราจ้ำขึ้นมา แบบนี้ ก็เหมือนเดิมถีบแล้วก็เอามือผลักตัวลงไปนะครับ ส่วนเทคนิคการฝึกแบบเมื่อกี้ก็คือ เรากระโดดขึ้นไปให้ใกล้ขอบโต๊ะหรือสิ่งกีดขวางให้ได้มากที่สุด พอเราใกล้ขอบมากเท่าไหร่โอกาสที่จะทำ Dash Vault ได้ก็จะมีมากขึ้นเท่านั้นนะครับ โดดไปถึงขอบโต๊ะแล้วก็เอาเท้าถีบกับมือช่วยดันอย่างที่ผมทำให้ดูนะครับ ก็อย่างที่เห็นเลยเราจะเอาเท้าข้างหนึ่งถีบไปก่อน แล้วก็เอาเท้าข้างกับมือช่วยดันตัวพุ่งไปนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดทำท่า Speed Vault ได้เนี่ยการทำท่า Dash Vault ก็จะง่ายขึ้นเพราะเราจะมั่นใจว่าเราสามารถโดดข้ามสิ่งกีดขวางหรือโดดข้ามโต๊ะนี้ได้แล้วถ้าใครยังไม่กล้าทำ Dash Vault เนี่ยก็ฝึกจากการทำ Speed Vault ดูก่อนก็ได้เพราะ Speed Vault ฝึกง่ายกว่า แล้วก็พอเราทำ Speed Vault ได้เนี่ยเราจะมั่นใจมากขึ้นว่าเราสามารถกระโดดข้ามโต๊ะได้นะครับ โอเค ถ้าเกิดเราฝึกทุกท่าที่ผมบอกไปได้แล้วเนี่ยแล้วก็มาลองทำท่า Dash Vault กันได้เลย โอเคครับทั้งหมดนั้นก็คือวิธีการทำท่า Dash Vault นะครับผมก็ซึ่งถ้ามีอะไรสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ถามกันได้ แล้วก็ถ้าอยากให้ผมสอนท่าอะไรต่อก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยก็เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ